เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะช่วงหลังก็อาจจะดูเงียบๆไปแต่ว่ารัฐบาลบอกว่าเดินหน้าเต็มที่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยหลังจากที่กฤษฎีกาซึ่งก็คือฝ่ายกฎหมายของรัฐบาล
อา ครับ ครับ
ก็ออกมาชี้แนวทางแล้วบอกว่าทำได้ถ้าไม่ขัดต่อกฎหมาย
อืม
นะครับตอนนี้เนี่ยทางคณะกรรมการโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทก็ยังคงเรียกว่าหาข้อมูลจากฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วน
ครับ
และก็เตรียมความพร้อมที่จะนำเสนอร่างพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านเพื่อใช้ในโครงการเงินดิจิทัล
อืม
หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็เดี๋ยวต้องเข้าคณะกรรมการชุดใหญ่เมื่อผ่านชุดใหญ่แล้วก็จะเข้าสู่คณะรัฐมนตรี
นี่เขามีผลจากนิด้าโพลมาด้วยใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้โครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยประชาชนก็ไม่ว่าอะไรนะ
ครับ ครับคือคือนิด้าโพลเขาบอกส่วนใหญ่เขาบอกว่าถ้าไม่ได้
อืม ส่วนใหญ่นะ อ่า
ก็ไม่ถือโทษโกรธอะไร
แต่ท่านนายกบอกจากการลงพื้นที่เนี่ย
ครับ
ไม่มีใครที่ไม่อยากได้
ใช่
ครับ
ก็นายกบอกผมเนี่ยไปเจอคนมาด้วยตัวเอง
อ่า
ไม่มีใครบอกว่าไม่อยากได้เลย
ใช่ เพราะว่าท่านลงพื้นที่หลายจังหวัดไง
ใช่แต่รัฐบาลก็เดินหน้าเต็มที่แต่ก็ต้องเป็นไปตามกรอบของกฎหมาย
นะฮะ ครับ ใช่
นะครับเพราะว่าก็การกู้เงิน ห้าแสนล้านก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ครับ
นะครับทุกอย่างก็ต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนก็สอบถามไปยังฝ่ายต่างๆก็แน่นอนมีทั้งคนที่เห็นด้วย
อืม
และคนที่ไม่เห็นด้วย
ครับ
ก็ว่ากันไปตามเหตุผลและข้อเท็จจริงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยล่าสุดทางคุณจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่าเดิมเนี่ยก็ตั้งใจว่าเงินเนี่ยจะโอนถึงมือประชาชนในช่วงเดือนพฤษภาคมปีหกเจ็ดนี้ตอนนี้ก็
อืม อืม
อาจจะไม่ทัน
น่าจะต้องเลื่อนออกไป
เพราะว่าขั้นตอนนั้นต้องเป็นไปอย่างละเอียดถี่ถ้วน
ครับ
นะครับก็ต้องมาลุ้นกันแต่รัฐบาลไม่ล้มเลิกนะฮะ
อืม
เดินหน้าเหมือนเดิมแต่ก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังตามกฎหมาย